สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับก็คือเป็นมหาเศรษฐีหุ้นด้วยฝีมือตนเอง สวัสดี สมาชิก ที่ปรึกษาพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยทุกท่านนะครับ ที่มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าหรือ Passive Income ให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานหรือว่าอยู่ในวัยใกล้เกษียณนะครับ ก็สามารถที่จะ มีพอร์ตหุ้น แนว VI นะครับซึ่งเน้นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง เรามาดูกันนะครับวันนี้ก็จะได้นำเสนอหุ้นที่อยู่ใน Watch List นะครับตั้งแต่ผมศึกษาหุ้นใหม่ๆเนี่ยนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ใน Watch List ที่อยู่ในดวงใจมานานมากนะครับ ก็คือหุ้น United Paper จำกัดมหาชนนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า มันจะเข้า กฎเกณฑ์เงื่อนไขการลงทุนของเรานะครับหรือของเพื่อนๆบ้างหรือไม่นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาพบปะพูดคุยกันนะครับ แล้วคราวนี้ก็เราไปดูในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับเขาทุนจดทะเบียนชำระแล้วเป็นอย่างไรนะครับที่บอกว่าอยู่ในดวงใจนะมันจะต้องมีเกณฑ์อะไรนะครับที่เราควรพิจารณาใส่ใจเป็นพิเศษนะครับก็คือหุ้นตัวนี้ทุนจดทะเบียน650ล้านนะครับ ปรากฏว่าชำระเต็มแล้วนะครับตั้งแต่ผมศึกษาหุ้นใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็ นะครับไม่มีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอันนี้คือเราดูจาก ตรงนี้นะครับก็คืออย่างที่เคยพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าหุ้นตัวไหนทุนจดทะเบียนชำระยังไม่เต็มเนี่ยนะครับเราต้องระวังนะครับ อย่างเช่น650ล้านเนี่ย ชำระไปแล้ว400ล้านอย่างเงี้ยยังเหลืออยู่250ล้านอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับเพื่อนๆไป ซื้อของที่ร้านของชำหรือร้านโชห่วยใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อนๆเลือกซื้อของปรากฏว่านะครับเพื่อนๆจับจ่ายใช้สอยนะครับ รวบรวมของมาได้นะครับมูลค่าสินค้า650บาทเนี่ยแต่เพื่อนๆพกเงินไป400บาทอย่างนี้นะครับ หรือว่า300บาทอย่างเงี้ยขอจ่ายก่อน300นะครับ ขอจ่ายก่อน400อย่างเงี้ยนะครับยังค้างอยู่250อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเดี๋ยวนะครับจะเอามาให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอรู้จักกันนะครับเจ้าของร้านก็โอเคอย่างเงี้ยเรายอมรับว่าเราเป็นหนี้ เจ้าของร้านโชห่วยอยู่นะครับเจ้าของร้านโชห่วยก็มีสิทธิ์ที่จะทวงเงินนะครับค่ากับข้าวกับปลานะครับค่าของจากเราได้ตลอดเวลานะครับที่เจอหน้ากันอย่างนี้ บริษัทที่ทุนจดทะเบียนชำระยังไม่เต็มก็เหมือนกันเพื่อนๆนะครับ ทางบริษัทก็สามารถที่จะส่งหนังสือนะครับ เพิ่มทุนนะครับหรือแจ้งเตือนให้เรานะครับนำไปชำระนะครับให้มันครบตามจำนวนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ตามคำลองของกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์นะครับ การจดทะเบียนบริษัทอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้พอตัวเนี้ยนะครับทุนจดทะเบียนชำระเต็มแล้วเราก็สบายใจละนะครับอันนี้ก็คือ จ่ายครบจำนวนแล้วนะครับคราวนี้ก็เราจะไปดูในเรื่องของ Fact Sheet แล้วก็งบการเงินของบริษัทนี้นะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราไปดู Fact Sheet Fact Sheet เนี่ยเราก็ดูว่านะครับเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ ลักษณะของธุรกิจโดยย่อนะครับผลิตและจำหน่ายกระดาษคราฟนะครับ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมหีบห่อบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับประเภทกล่องลูกฟูกและกระดาษทำผิวกล่องอะไรเงี้ยนะครับโอ้อันนี้แบบเป็นธุรกิจที่แบบ ก็คือ มันค่อนข้างจะยั่งยืนเลยนะครับตราบใดที่ยังมีการใช้กล่องกระดาษอยู่นะครับบรรจุภัณฑ์อยู่นะครับอันนี้ก็อยู่ได้แบบยาวเหยียดเลยนะครับยาวนานเลยนะครับชั่วชีวิตไม่รู้เท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูนะครับคราวนี้ Market Cap ก็อยู่ในระดับ ขนาด เล็กขนาดกลางอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เราก็ถ้าตามหลักถ้าต่ำกว่าหมื่นล้านนี่ก็เป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับเราอาจจะมองเป็นขนาดกลาง ในไซส์ของตลาดหลักทรัพย์ไทยเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่า 2,000 ล้านลงไปก็เป็นหุ้นขนาดเล็กในตลาดหลักทรัพย์ไทยเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือถ้า 3,000 4,000 ล้านขึ้นไปก็เป็นขนาดกลางหมื่นล้านขึ้นไปก็เป็นขนาดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเอาเป็นแบบมาตรฐานแบบโลกจริงๆก็ถ้าหมื่นล้านลงมาก็เป็นขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า 50,000 ล้านลงมาก็เป็นขนาดกลางนะครับ 60,000 ล้านขึ้น 5-6 หมื่นล้านขึ้นไปก็เป็นแสนล้านอย่างเงี้ยขนาดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้ นะครับเรามาดูเรื่องของ ตรงจุดนี้ครับที่มันถึงจุดที่น่าสนใจมากๆที่ได้ พาเพื่อนๆมาดูมาชมวันนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับราคาในรอบ52สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือ1ปีนะครับสูงสุดคือ12.10 บาทนะครับลงมาต่ำสุดนี่คือเมื่อวานนี้เองนะครับราคาปิดตลาด7.60 บาท นะครับ นี่แหละครับคือเราเนี่ยนะครับการอดทนนะครับหมายถึงความร่ำรวยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับท่านใดที่ลงทุนในหุ้นจะเข้าใจเลยว่า เรารอหุ้นบางตัวเป็น10 ปีนะครับกว่าที่เขาจะลงมาด้วยเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ทำให้พื้นฐานนะครับหรือปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนไปเนี้ยนะครับแต่ถ้าพื้นฐานเปลี่ยนไปแล้วราคาร่วงลงมานะครับผู้บริหารเปลี่ยนผู้บริหารผู้บริหารไม่ดีมีการฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าสมมติว่านะครับงบการเงินหรือการจ่ายปันผลหรืออะไรต่างๆนะครับเข้าเกณฑ์เงื่อนไขอะไรยังปกติดีอยู่แต่ลงเพราะไซเคิลธุรกิจนะครับระดับมหภาคจุลภาคอะไรแล้วแต่นะครับก็เป็นโอกาสในการที่จะทำให้เรารู้ว่าตลาดไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะลงทุนซื้อหุ้นที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผลหรือมี MOS นะครับอย่างเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเรามาดูว่ามันยังพอไหวไหมยังเป็นไปได้ไหมนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับEBITDA เนี่ยนะครับต่ำกว่า 10 นะครับเป็นครึ่งเลยก็คือ 4.89 อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าต่ำกว่า 10เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็คือศักยภาพการทำกำไรจริงๆนะครับก่อนต้นทุนทางภาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็คราวนี้เรามาดูเรื่องของ การเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์บ้างนะครับเขาเข้ามา 16 ธันวาคม 2547 นะครับ 16 ธันวาที่ผ่านมาใน 2-3 วันเนี่ยนะครับก็ครบ 20 ปี หุ้นไหนนะครับถ้าเป็นหุ้นที่ มีงบการเงินแข็งแกร่งถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา 20 ปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่มีมอสหรือความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับมาอย่างน้อย2รอบนะครับ คือปกติแล้วทั่วโลกนะครับ10 ปีนี้ก็ จะมีโอกาสเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ1ครั้งนะครับอันนี้ก็เจอไปหลายครั้งแล้วนะถ้าอย่าง20 ปีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเอา20ไปลบออกเนี่ยก็ 2,500 มันเท่าไหร่ 2,547 ใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้67ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าอ๋อมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้นะครับพอเรารู้นะอายุนะครับของหุ้นตัวนี้ปุ๊บก็เราก็จะไปดูในเงื่อนไขข้อมูลอื่นๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับข้อมูลของหุ้นตัวนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็จะเป็นคุณวัชระนะครับ ชินเศรษฐวงศ์เนี่ยเราดูตรงนี้นะครับนางอัชราถ้าเอา21บวก9นี่ก็จะประมาณ31นะครับนี่คือเราก็ดูว่าอ๋อนะครับพูดถึงหุ้นใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของบริษัทนะครับ อันนี้ก็ เข้าไปถือหุ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกองทุนเปิดกรุงศรีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กองทุนเปิดกรุงศรีหุ้นระยะยาวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู จากรายชื่อนี้แล้วนะครับเพื่อนๆพอจะเห็นอะไรบ้างนะครับอย่างนี้ คราวนี้พอเราดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับกับผู้บริหารผู้ถือหุ้นใหญ่กับผู้บริหารเป็นบุคคลเดียวกันไหมนะครับเราก็ดูนามสกุลชินเชษฐวงศ์ไว้นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของผู้บริหารว่าใช่หรือไม่นะครับนี่เห็นไหมครับนายวัชระ ชินเชษฐวงศ์ก็ยังอยู่นะครับมงคลมังกรกนกก็เป็นประธานกรรมการบริษัทนะครับก็โอเคเลยนะครับผู้บริหารกับผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเป็นบุคคลเดียวกันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คณะกรรมการผู้บริหารบริษัทและเราจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเขาจ่ายปันผลไหมถ้าผู้บริหารนะครับกับผู้ถือหุ้นเป็นบุคคลเดียวกันแต่ไม่เคยมีการจ่ายปันผลเลยถือว่าเป็นปฏิปักษ์หรือศัตรูกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับ ไม่เคยขาดจ่ายปันผลใช่ไหมอย่างเงี้ยพวกเราดูนะครับอย่างผมให้ดูจิตตะ .com เลยนะครับจิตตะ .com เนี่ย อันเนี้ย9ปีนะครับ9ปีเนี่ย9ปี10ปีเนี่ยไม่เคยขาดจ่ายปันผลเลยแม้แต่ปีเดียว ถ้าเป็นของนะครับเจ้าแม่เงินปันผลนะครับคุณเจอรันดีนไวส์นะครับบอกว่าถ้าหุ้นตัวไหนนะครับถ้าจะเป็นสุดยอดของหุ้นจ่ายปันผลนี้คือนะครับในรอบ12ปีบัญชีเนี่ย นะครับจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะครับ จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย5ครั้งหรือไม่นะครับ5ครั้งขึ้นไปนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับอันนี้เราดูแค่9ปีเนี่ยเพื่อนเพื่อนลองดูนะครับว่าจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นกว่าครั้งก่อนหน้านั้นถึง5ครั้งไหม9ปีนะครับเราต่อให้3ปีเลยเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้15ใช่ไหมครับ15สตางค์ต่อหุ้นอันนี้เป็น25เรานับเป็น1นะครับ60เรานับเป็น2 67เรานับเป็น3นะครับ80เรานับเป็น4 81เรานับเป็น5เห็นไหมครับอันนี้แค่9นะครับแค่9ปีบัญชีนะครับนี่ก็คือเกินเรียบร้อยแล้วนะครับเราดูนะครับมาตรฐานช่วงหลังๆก็อยู่ที่ประมาณ70นะครับ70สตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือถือว่าผ่านเกณฑ์ของเจ้าแม่เงินปันผลฉะนั้นผมนะครับโฟกัสมาที่พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่อยู่ในดวงใจผมนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อนะครับเพื่อนๆเชื่อตัวเองเชื่อมั่นตนเองนะครับศึกษานะครับมีฐานแห่งสติปัญญาในหุ้นเป็นของตัวเองนะครับแล้วเพื่อนๆจะแข็งแกร่งนะครับไม่ขึ้นตรงต่อผู้ใดนะครับเราขึ้นตรงต่อเหตุผลที่รองรับแล้วก็ความเข้าใจของเราลงทุนแล้วสบายใจอย่างนี้นะครับคราวนี้นะครับนอกจากเราดูอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปดูเรื่องของงบดุลของบริษัทนะครับสุขภาพหุ้นบริษัทนี้เป็นยังไงเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ CR เป็นอย่างไรนะครับ current ratio เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ของบริษัทนะครับ United Paper จำกัดมหาชนนะครับ สภาพคล่องทางการเงิน เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆดูครับ 6 เท่า 8 เท่า นะครับ โอ้โหนะครับ CR ratio เนี่ยคือสัก 2 เท่านี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมแล้ว อันนี้เพื่อนๆลองดูครับ 6 เท่า 8 เท่าเนี่ยคือโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับ โคตรยอดเยี่ยมเลย เห็นไหมครับ ผู้บริหารเนี่ยคือโคตรรอบคอบเลยนะครับ นี่คืออัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเนี่ยนะครับ โอ้โห แบบ 8 เท่านะครับ โอ้โห แบบเพื่อนๆเคยเจอแบบแนวนี้ไหมนะครับ แล้วอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเพื่อนๆลองดูต่ำกว่า 1ไหม 0.1 0.1 0.1 0.1 ผู้บริหารโคตรรอบคอบเลย ถ้าเราดูอย่างตรงเนี้ยนะครับ ก็คือหนี้สินระยะยาวไม่มีเลยนะครับ เราไปดูหลักฐานของจิตตะ.com ว่าจริงไหมนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าหนี้สินระยะยาวนะครับของบริษัทเนี้ยนะครับ เว้นมาตลอดเลย 5 ปีนี้ไม่มีหนี้สินระยะยาวเลยหนี้สิน 0.1 เนี่ยเป็นหนี้สินที่ผูกพันกับกฎหมายนะครับ เป็นหนี้สินเรื่องผลประโยชน์ สวัสดิการพนักงาน แล้วก็เรื่องของ tax นะครับ เรื่องของภาษีอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็คือบริษัทที่ไม่มีหนี้สินระยะยาวเนี่ย เป็นโคตรสุดยอดของหุ้นปันผลเลยทีเดียวนะครับ อันเนี้ยเราดูตรงเนี้ยนะครับ เราก็รู้เลยว่าสุขภาพหุ้นของ UTP เนี่ยคือโคตรสุดยอดของหุ้น ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเลยนะครับ เราดูแค่ งบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินมีฐานะที่แข็งแกร่งอยู่ระดับยอดเยี่ยมไม่เพียงพอนะครับ เราต้องไปดูว่าบริษัทเนี่ยนะครับเขาอะนะครับมี ศักยภาพในการทำกำไรไหมนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ การเติบโตไหมนะครับ ถ้าเป็น หุ้น ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยเราก็จะพิจารณาเรื่องของ defensive stock ก็คือหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง อาจจะไม่โตนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มของหุ้นอิ่มตัว หรือเติบโตในระดับอัตรา 1 2 3 4 5% อย่างนี้นะครับ หรือนะครับถ้าเติบโตได้ยิ่งดีเลย เรามาดูกันว่า United Paper เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะดูในเรื่องของนะครับรายได้นะครับศักยภาพการทำกำไรเราก็จะดูเรื่องของรายได้นะครับว่าเขาโตขึ้นไหมนะครับ รายได้โตขึ้นไหมอย่างเพื่อนๆดูจากตรงนี้จาก 3,000 ล้านนะครับ ขึ้นมาในระดับ 4,000 ล้านนะครับ ขึ้นมาระดับอันนี้เกือบ 5,000 ล้านเลยนะครับ แล้วก็drop ลงมา 2 ปีนะครับ วิธีการดูอัตราการเติบโตเนี่ยเราดูในรอบ 10 ปีนะครับ เราก็จะเห็นภาพเลยว่าอัตราการเติบโตของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราไปดูในเว็บไซต์ jitta.com กันหน่อยนะครับว่า ในเมื่อรายได้เนี่ยโอเคนะครับรายได้จาก 3,000 ขึ้นมาเป็นระดับ 4,000 เนี่ยอันนี้ก็คือ 9 เดือนก็ 3,000 นะครับน่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาคือประมาณ 4,000 ก็คือพูดง่ายๆคืออยู่ระดับ 3,000 ไปหา 4,000 นะครับอันช่วงนี้ก็คืออาจจะ drop ลงจากปี 65 นะครับ ปี 65 แล้วก็อาจจะอยู่ในระดับที่ เป็นลักษณะของการอิ่มตัวหรือเติบโต นะครับเราจะไปดูนะครับงบการเงินของ บริษัทนี้ในเว็บไซต์ jitta.com นะครับถ้า 10 ปีนี้มองแล้วยังไงก็น่าจะโตนะครับเพราะว่าเราไม่ได้วัดแค่ 5 ปีนะครับในอันเนี้ยอย่างตรงเนี้ยเราเอาแค่ 9 ปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆเอานะครับ เอา 3 ปีต้นกับ 3 ปีท้ายเนี่ยมาคำนวณนะครับวิธีการก็คือว่า ให้เอาค่าตัวเลขของ EPS คือกำไรต่อหุ้นนะครับตัวนี้นะครับ EPS earning per share นะครับ25 สตางค์บวก29บวก57เนี่ยนะครับแล้วก็หารด้วย3เพื่อนๆก็จะได้ตัวเลขออกมาแล้วก็เอา 1.4 1. แค่ดูจากตรงนี้ก็คือโตแล้วนะครับ ตามหลักเกณฑ์ของคุณเบนจามินเกรแฮม นะครับ สำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยถ้าภายใน 10 ปีเนี่ยครับโต 33% ขึ้นไปเนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์ แต่จากการมองด้วยสายตานะครับสำหรับตัวนี้ มองว่าโตไม่ต่ำกว่า 200% จริงหรือไม่เรามาดูกันนะครับ อันนี้ดูจากงบการเงินนะครับแค่ 9 ปีนะครับถ้า 10 ปีก็น่าจะใกล้เคียงกันก็เราเอาแค่ วิธีการคำนวณอัตราการเติบโตของคุณเบนจามินเกรแฮมก็คือใช้ 3 ปีต้น 3 ปีท้ายนี่แหละนะครับมาคำนวณ เราหาตัวเลขอย่างนี้นะครับ 0.25 ใช่ไหมครับ 0.25 บวก 0.29 นะครับ บวก 0.57 นะครับแล้วก็หารด้วย 3 ก่อนนะครับหารด้วย 3 เนี่ยเราจะรู้ว่า 3 ปีต้นเนี่ยทำไมใช้ค่าตัวเลขเฉลี่ยเพราะว่ามันจะมีความเสถียรและก็มีความแน่นอนกว่าก็คือเราไม่ใช้ตัวเลขเดียวโดดๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าความสามารถที่สม่ำเสมอนะครับเราต้องการตัวนี้นะครับเพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้นะครับว่า 3 ปีต้นเนี่ย เฉลี่ยแล้วก็คือหาได้37 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ37 สตางค์ต่อหุ้นคราวนี้เรามาดู 3 ปีท้ายนะครับเราก็ 1.41 นะครับบวก 1.14 นะครับบวก 1.35 หารด้วย นะครับ3นะครับ เท่ากับ เห็นไหมครับ ค่าเฉลี่ยของ 3 ปีท้ายนะครับจะอยู่ที่ 1.3 บาท ต่อหุ้นนะครับเราก็เอาไปลบออกนะครับจุด37นะครับลบออกจุด37คราวนี้นะครับได้ตัวเลขออกมาก็คือจุด93คราวนี้เราอยากจะรู้ว่าโตจาก37 สตางค์มาเท่าไหร่นะครับมากี่เปอร์เซ็นต์เราก็เอาไปหารจุด37นะครับหาร จุด37นะครับ คูณด้วย100นะครับ คูณด้วย100เพื่อนๆก็จะทราบทันทีว่าหุ้น UTP เนี่ยนะครับ ในรอบปีบัญชี 9 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเติบโตอยู่ที่ 250% นะครับอันนี้ก็คือ ศักยภาพการทำกำไรคือรายได้โตนะครับแล้วก็ กำไรก็โตด้วยนะครับ แล้วปันผลก็โตด้วยก็คือพูดง่ายๆก็คือรายได้โตกำไรสุทธิโตนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นโตแล้วก็ปันผลก็โตปันผลก็เพิ่มนี่คือเป็นสุดยอดของหุ้น ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเราผ่านเกณฑ์ไปถึง3ข้อละนะครับ1ก็คืองบดุลนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินของบริษัทเนี่ยอยู่ในระดับโคตรยอดเยี่ยมนะครับก็มี CR ถึง8เท่านะครับเรา ขอเพียง2เท่าก็อยู่ระดับยอดเยี่ยมแล้วนะครับอันนี้8เท่าก็คือโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปเรื่องของ รายได้ใช่ไหมครับรายได้โตนะครับ รายได้ศักยภาพการทำกำไรรายได้โตนะครับกำไรสุทธิโตแล้วก็ปันผลเพิ่มนะครับคราวนี้เราไปดูเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารบ้างเป็นอย่างไรนะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับ ถ้าเฉลี่ย5ปีเนี่ยเพื่อนๆว่าอยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ9เดือนนะครับ9เดือนถ้านะครับ12เดือนก็อาจจะใกล้เคียง ปีที่ผ่านมาคือรายได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านใช่ไหมครับกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ drop ลงมานะครับ75อันนี้ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบ12เดือนนะครับเราก็ต้องรอ Q4 นะครับถ้า Q4 นะครับได้เท่าไหร่เนี้ยนะครับสมมติว่าได้อีก25สตางค์นะครับก็จะเป็น1บาทต่อหุ้นนะครับก็จะ drop ลงจากปีที่แล้วแต่นะครับแต่ตรงเนี้ยก็อาจจะพิจารณาเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับถ้าค่าเฉลี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูจากตรงนี้แล้วก็คืออยู่ที่ระดับไม่ต่ำกว่า20นะครับ 20% นะครับ 20% เราดูนะครับว่าถ้าเราเอาตรงเนี้ยนะครับ มาเฉลี่ยกันนะครับถ้าบวกกันนะครับอันนี้55ใช่ไหมครับ55อันนี้90นะครับ90 100นะตีไว้112เนี่ยนะครับถ้าเราเอาหาร5นะครับ112หาร5 เราหารดูก็ได้นะครับว่า112นะครับหารด้วย5นะครับค่าเฉลี่ยของ ROE จะอยู่ที่22นะครับ ถ้าโยนระดับ22เนี่ยเพื่อนๆมองว่าผู้บริหารอยู่ระดับเก่งระดับไหน มันจะมีดีมาตรฐานก็คือ8ถึง12นะครับ15ถึง20นี่ก็คืออยู่ระดับดีมากนะครับอันนี้ก็คืออยู่ระดับ ถ้า25ถึง35นะครับอยู่ระดับยอดเยี่ยมนะครับผู้บริหารอยู่ระดับดีมากไปหาระดับยอดเยี่ยมนะครับ แล้วคราวนี้ก็ถ้า drop ลงมาอย่างเนี้ยนะครับแต่เรามองแล้วนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยนะครับก็ยังโอเคอยู่ไหมนะครับเราก็คำนวณว่าถ้านะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นสัก 6-7% ขึ้นไปนี่ก็โอเคแล้วนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับเราดูแล้วนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นก็ณราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9% นะครับอันนี้สบายๆเลยนะครับ คราวนี้ผู้บริหารนะครับความรู้ความสามารถอยู่ระดับ ดีมากไปหายอดเยี่ยมเราก็จะไปดูว่าแล้วมีน้ำใจหรือไม่นะครับคำว่ามีน้ำใจเราก็จะมาดูเรื่องของ DIY นะครับก็คือ Dividend Yield นะครับ เฉลี่ยแล้ว 5% ต่อปีขึ้นไปหรือไม่นะครับปีล่าสุดที่มัน 10% เพราะว่าราคาร่วงจาก 11-12 บาทลงมา 7 บาทอย่างเงี้ยนะครับ กำไรตรงเนี้ยนะครับที่เกิดจากปันผลเนี่ยที่เข้าถึงมือผู้ถือหุ้นเนี่ยมันเลยเพิ่มเป็น 10% แต่ถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับณราคาปัจจุบันที่มันลงมาเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่เราจะซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้ได้แบบสบายใจเลยนะครับพอเอาไปถัวนะครับเพื่อนๆว่าถัวไปถัวมาแล้วเกิน 5% ไหมเกินอยู่แล้วนะครับหุ้นตัวไหนถ้าจ่ายปันผลในระดับ 5% ขึ้นไปถือว่าเป็นหุ้นถูกด้วยนะครับตรงเนี้ยนะครับที่อย่างที่บอกที่เราดูแฟกต์ชีตเมื่อกี้ผู้บริหารนะครับผู้บริหารนะครับผู้ถือหุ้นนะครับเป็นบุคคลเดียวกันและอยู่ข้าง นักลงทุนหรือไม่นะครับอยู่ฝ่ายนักลงทุนหรือไม่อันนี้นะครับเราดูที่ปันผลสรุปแล้วก็คือผู้บริหารนะครับฝีมือดีนะครับแล้วก็มีน้ำใจผ่านเกณฑ์เลยนะครับ4ข้อในผ่านเกณฑ์ไปแล้วประการสุดท้ายเรื่องราคาเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับปกติเนี่ย10 บาทกว่าทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมดูมาเนี่ยนะครับหลายปีดีดักเนี่ยนะครับ10 กว่าขึ้นไป20 กว่าเนี่ยรอแล้วรออีกนะครับไม่หลุด10สักทีเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็คือตอนนี้นะครับจ่ายปันผลอยู่ที่ 10% คือโคตรถูกนะครับแล้ว PBV เนี่ยต่ำกว่า 2.5 นะครับต่ำกว่า 2.5 อันนี้ถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับในมุมมองของพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับแล้วก็ PE นะครับถ้าเฉลี่ย3ปีไม่เกิน15เท่านะครับปีล่าสุดไม่เกิน20เท่าเนี่ยปีล่าสุด 7.55 เองนะครับเฉลี่ย5ปียังไม่เกิน15เท่าเลยนะครับอันนี้ก็เราก็ดูจากตรงนี้นะครับสรุปแล้วนะครับ ข้าวเกณฑ์เงื่อนไขการคัดสรรหุ้นสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับหรือท่านใดนะครับ พิจารณาแล้วนะครับยังไม่สนใจก็ไปพิจารณาตัวอื่นนะครับผมได้แต่เพียงนำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็เผื่อท่านใดนะครับ จะตัดสินใจในการซื้อถือขายลงทุนในหุ้นตัวนี้ก็ให้นำกลับไปพิจารณาให้ดีอีกครั้งหนึ่งด้วยตนเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอให้เกิดประโยชน์สุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นสังคมสิ่งแวดล้อมขอให้เพื่อนๆ เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ